หัวดอนพี่น้อง ช่วงนี้ตลาดกำลังเลิก อู้ ปลาว่าคือตัวใหญ่ พามาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งปลา
เอาไปไกลๆ แล้วแม่
ปลา ปลาเคิงใหญ่ตัวนี้
ตัวนี้ 170
โลจักบาทจะขายอะ
200
มันจักโลอยู่หั่น ตัวใหญ่จักโล
ตัวใหญ่นี่มันโล 4 ตัวนี้มัน 8 ขีด
โล 200 บ่
ตัวเบ้อเร่อเลย
มันโลเขาเอาทำ
ชั่งอีกก็ได้ ถ้าบ่มั่นใจ
เพราะตัวใหญ่น่ะ
โอ้ มันโล 4 ขีด มันโล 4 ขีด นี่มันโล 4 ขีด 300
3 4 12
ใหญ่ใส่เบ็ดได้บ่ บ่ยาย ใส่เบ็ดได้บ่
โอ้ย บ่แล้ว
ตัวใหญ่ 250 บ่ได้บ่
เป็นแต่ม่วน
280 นี่
ขอกินบ่ได้บ่เอ้ย 30 บาท ขอสา 30 บาท โลกว่า 250
โล 8
โอ้ย บ่ได้คน
เป็นลาบ โอ้ ปลาพี่น้อง เบิ่งปลา ปลามูล
เอาไปขายเนี่ย
หัวหน้าบ่สั่ง หัวหน้าบ่สั่ง ย่างไปหาเลาะตั้งแต่นา คนเบิดแน่เลย
จ้า
ขายแม่ แม่ ขาย ขาย
โอ้ สั่งอีก สั่งอีก
มานั่งแม่ขอเสียหาเนาะ
สั่งอีก
แกงหน่อไม้เก่า
ก็หน้าก็เสื่อม
จาน 100 กว่าบาท
ปลาเสื่อม
515 บาท มันก็ถามมันก็แล้วได้
เห็นแต่เงิน 5 บาทนี่ บอกว่าเงิน 5 บาท
115 บาท
โอ้ ไปอีกกำ นี่ไปอีกกำ ไปอีกกำพี่น้อง ไปอีกกำ อีกกำมูล เบิ่งซื่อๆ ทำอย่างนี้ไง เอาไปขายต่อ
เบิ่งซื่อๆ
ๆ เบิ่งซื่อ
ไปขายซ้าย ขายต่อปลาหลาย
ไปเบิ่งไปเรื่อย
ๆ เจ้าก็บ่มาเนาะ
มันสิมาได้ มันค้าขายของ บ่ค่อยมีเวลามาเลาะ ปลาแตบ ปลาโจกเด้อพี่น้อง ปลาโจก ตัวนี้ปลาแตบ ปลาแตบ ปลาแตบ ปลาแตบ
กูบอกยามแลง ขายดีอยู่ แต่มันเป็นเซียน
โอ้ คนขาย บั้งข้าวหลามครับ อีกำมีบ่
ฮะ
อีกำ
เอาอีกำหั่นล่ะ กำหั่นล่ะ
ใช่ล่ะ
นี่ นี่
โอ้ย อยากได้ 20 บาท มีบ่อีกำ
เหลือเต็ม ขอบคุณค่ะ นี่ กำ
20 ก็ขายซะ ตัวนี้ 10
นี่ดิ
กินอยู่บ่พี่น้อง อีกำ เอาอีกำด้วยนี่
เออ
เอาหนึ่ง
เอาจักอัน
ซื้อซอย
เอาจักอัน
เอาหนึ่ง โอ้ 20 บ่ เป็นพัน เพิ่นลดให้ 5 บาทพี่น้อง มากินนำกัน เป็นแฟน
ตื่นนอนขึ้นมาปุ๊บทานกันเลย เพราะว่าร่างกายเนี่ยนะครับ มันมีการเตรียมส่งย่อย
โอ้ ขายหยังนี่ไง ขายดีบ่
เอา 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 อันนั้นให้แน่
ย่าง
แน่
โซฟี่ให้บ่
เออ โซฟี่ โซเฟอร์ให้แน่
มาซื้อเอาเด้อ อยู่บ้านหัวดอน มื้ออื่นบ่แม่ใหญ่
เออ
มื้ออื่นมาซื้อเอาอยู่บ่หัวดอน มาอยู่มื้ออื่น
โอ้ย จะสั่งไปเนาะ มาอยู่เป็นหมู่พี่ดอกบ่เพื่อน โอ้ย หาขายยากแท้ๆ จ่อยเอ้ย
ขายไปสำหรับไข่กูมา แต่ ขายเบิดเลยตัวนี้ ขายดีขาย
ปีขุดใหม่อะนะ ลงไปบ่ยอมโอ้ย
ปลานอก
เอาลูกไหนครับ
อุ้ย ปลาโหลดที่โพด นี่ตัวใหญ่ เคยเห็นอยู่พี่น้องปลาโหลด ปลาโหลดนี่ ปลาโหลด อันนี้ปลาอะไรตัวดำๆ
ปลาสลิดบางบ่อมี บางบ่อไม่มีจ้า
ปลาสลิด ปลาสลิดสลบ
มันจมน้ำ
ปลาโหลดนี่เลี้ยงกักหลายเนาะ มีแต่ปีกมันปลาโหลด อุ้ย บ่จับดอกมันขาด ซุมนี้ปลาค่อปลาดุก เบิ่งเอา อยากได้มาซื้อทุกวันพฤหัส ทุกวันพฤหัส วันตอนเช้าเด้อครับ แล้วก็ตลาด
แม่ปลาสลิด
ตลาดบ้านหัวดอนไชมูล ยามมื้อเช้า อุ้ย ปลาค่อพี่น้อง อยากได้ก็มาหาซื้อเอาเด้อ คือโพดแท้ อุ้ย ไซส์น้อย ไซส์ใหญ่ โอ้ย ตัวนี้ยังไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ อุ้ย คือโพดแท้ มันตัวละโลพุ้นเด้นี่
ตัวละโล
โลกว่า โลกว่าอยู่เนาะ
ตัวใหญ่
เป็ดสะ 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 หลายหลาย อยากได้ก็มาซื้อเอาทุกวันพฤหัส บ้านหัวดอนไชมูลยามมื้อเช้า โอ้ ขายดี หัวหน้าพุ้นเด้อ ไลฟ์สดเด้นี่ ลงยูทูบเด้นี่ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง แล้วคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณที่มารับชมครับผม สวัสดีครับ
เอาส่งเขามาใส่ เด้อ ส่งเข้ามาใส่